สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BlackMeetChannel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม
Canvas,
Auto Chess นะครับ ซีซั่นที่
launch Mark 11 armor.
26 เหมือนเดิมนะครับ มาดูครับว่าวันนี้เราจะเล่นผสานอะไรกันดีนะครับ ก็ตัวแรกที่เลือกมาก็ Heavy Bomber นะครับ ก็บินยิง missile นะครับ โอเคครับ ก็มาดูก่อนครับว่าคลิปชุดนี้จะให้กล่องสุ่มอะไรกับเรานะครับ โอเค ครับเก็บกล่องมาครับตอนนี้
Success equals labor plus correct way plus Z.
Heavy Bomber มาอีกหนึ่งครับ
Canvas,
ก็ซื้อไว้ครับ
launch Mark 11.
แล้วก็ซื้อเทเลอร์ครับก็เป็น
So rude.
โทนะครับ โทพีทนะครับ โอเคครับ คลิปชุดที่2ครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรในการชนะนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับว่าจะได้ไอเทมอะไรอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ
My friend will never leave nor die.
ชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่3ดีกว่าครับ
Time to call the Brozen Saints and overthrow the rule of evil.
ก็มีก๊อต1นะครับ เป็นก๊อตพีทนะครับ ก็แต่ยังไม่ลงนะครับ ก็เป็น Heavy Bomber 2 ตัวแล้วกันครับ ก็ Heavy Bomber 1 ตัวใส่แหวนบิงนะครับ ก็โอเค เวลาบิงไปได้มานานะครับ หรือ SP นะครับ โอเคครับ ชนะไปครับตอนนี้
<laughs>
ก็มาดูรอบที่ 4 กันดีกว่าครับ
I'm gonna put an explosive constant here.
ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยครับ ก็ตังค์เหลือ5 บาท รีไปนะครับ
Improvise, adapt, timber!
Heavy Bomber ขึ้น 2 ดาวครับ แล้วก็ลงตัว Ripper ไปนะครับ โอเคครับ ฝั่งตรงข้ามตอนนี้เจอผสาน เขายังไม่ได้เปิดผสานนะครับ ตอนนี้เท่าที่เห็นก็เป็นตัวของ Warrior 2 ตัวนะครับ เขาก็บิงเหมือนกันครับ แต่เรา missile ครับ เราภาษีดีกว่าครับ ชนะไปครับตอนนี้
My friend will never leave nor die.
มาดูรอบที่ 5 กันดีกว่าครับ
Wait for my signal and play by this
ก็ มีโซเบเกอร์ครับมีเชฟ
Blade Fury.
แล้วก็มีซอสแมนครับ
Oh, I feel dizzy.
ก็เดี๋ยวน่าจะขายตัวพีทไปนะครับ ทั้งคู่นะครับ เอากดผิดขายไปครับเมื่อกี้ ตอนนี้เปิดผสานวอลแคนครับ หรือมนุษย์ถ้ำนะครับ ผมเรียกผิดมาตลอดครับ จริงๆมันเป็น Cave Clan นะครับ ไม่ใช่วอลแคนครับ โอเคครับ ฝั่งตรงข้าม เขายังไม่เปิดผสานนะครับ โอเคครับ ชนะไปครับตอนนี้
Venting again and again. Oh!
Swordsman มาอีกหนึ่งครับ
Spin.
ไปครับ รอบที่6ครับ ฝั่งตรงข้ามเจอผสานก็บินครับ ขั้นที่1นะครับ ผ่านดูจากลักษณะอาจจะสู้ไม่ไหวนะครับ ตัวโดนลุมครับ มีทรายยิงไปเรียบร้อยครับ แพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่7กันดีกว่าครับ รอบที่7มีอะไรน่าสนใจบ้าง มีสกายเบเกอร์นะครับ ก็เดี๋ยวซื้อมาก่อนครับ
Some assembly required.
แล้วก็ต้องเปลี่ยนกับพีทครับ เป็น Priest God นะครับ ออกไปก่อน ก็ตอนนี้เปิดประสาน ก็บินนะครับขั้นที่ 1 แล้วก็เครื่องจักรขั้นที่ 1 แล้วก็มี Cave Clan ขั้นที่ 1 นะครับหรือคนถ้ำนะครับ ดูแต่ลักษณะน่าจะสู้ไหวอยู่นะครับ ไหวหรือเปล่า missile ยิงไหมครับ ตอนนี้เหลือ Dragon Knight ครับกับ Heavy Bomber 2 ดาว น่าจะไม่รอดครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
Again and again.
มาดูรอบที่ 8 กันดีกว่าครับ
Oh!
ตอนนี้มี Lava Shaman มาอีกหนึ่งครับ
I call for the beast of love at the heart of Whirlpool.
โอเค อ้าว มี Skull Hunter มาอีกหนึ่งครับ
Let the hunt begin.
ตอนนี้ น่าสนใจก็น่าจะเล่นเปิดผสานกับ Cave Clan ครับ หรือออกแดงของเรานะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเขาเปิดผสาน Priest ขั้นที่ 1 ครับ ก็คือถ้าแพ้มีโอกาสสุ่ม random นะครับ จะได้ขวด ตัวเลือดนะครับ ว่าจะได้กี่ขวด1-5นะครับ โอเคครับ ชนะไปครับตอนนี้
Success equals labor
มาดูรอบที่ 9 ครับ
plus correct way
มี Lava Shaman กับ
plus Z.
Skull Hunter มาอีก
Earth is
หนึ่งตัวครับ
Hunter or hunted, your choice.
กี้เราชนะนะครับ โดยที่เผ่าเครื่องจักรเราไม่ตายครับ ลงเวลไปครับ ก็มี Soul Breaker ครับ
Have you seen Gawk at 4 o'clock?
เอามาเก็บตังค์นะครับ1 บาทนะครับ ก็ยังดีครับ ถ้าค่าได้นะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้าม ตอนนี้ เจอ ผสานของปีศาจครับ แต่เขาไม่ได้เปิดขนาดนั้นครับ ดูจากลักษณะน่าจะสู้เราไม่ไหวครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
Success equals labor plus correct way
มาดูรอบที่ 10ด้วยครับ Soul Breaker มาอีก
plus Z.
หนึ่งตัวนะครับ
Have you seen Gawk at 4 o'clock?
ก็เดี๋ยวใช้รีครับ Skull Hunter ขึ้น 2 ดาวครับ
Let the hunt begin.
รีก็ไม่เจออะไรครับ โอเค ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเอาเชฟออกมาก่อนนะครับ ก็เอาตัว2ดาวลงไปครับ ไปครับ ดูคลิปชุดที่ 10 ดีกว่าครับ ว่าจะได้ไอเทมอะไรนะครับ ดูกันครับ ตอนนี้นี้ก็บิน 1 บาทครับ
<laughs>
กำลังดีครับ กำลังดี
I'm gonna put an explosive constant here.
มาดูรอบที่ 11 ดี กว่าครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวสลับ Soul Breaker ลงไปนะครับ ก็เดี๋ยวเพิ่มเงินอีกสัก1 บาทก็ยังดีครับ ก็เลือกไอเทมแล้วกันนะครับ เป็น Magic Blocker นะครับ ก็เพิ่มเกราะให้กับตัวละครเรานะครับ ก็ใส่ให้ Skull Hunter ครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอประสานปลานะครับ แต่ดูจากลักษณะเราน่าจะสู้ไหวนะครับ 2 ดาวเราค่อนข้างเยอะครับ Swordman ปั่นไหมครับ ไหวหรือเปล่าเอ่ย Skull Hunter ครับตีโอ้ยจะโดนแข็ง เรียบร้อยครับ สู้ไม่ไหวครับ แพ้ไปครับตานี้ มาดูรอบที่ 12 กันดีกว่าครับ รอบที่ 12 ก็ไม่มีอะไรครับ ก็รีไปครับหนึ่งครั้งSoul Breaker ขึ้น 2 ดาวครับ
Have you seen Gawk at 4 o'clock?
แล้วก็
Don't worry.
God of Light นะครับ หรือ God Peace นะครับ ก็เก็บไว้ก่อนครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอปราสาท Knight ขั้นที่ 2 ครับ แล้วก็ มีภาษานของ ตัว Demon นะครับ ไหวหรือเปล่าครับ 2 ตัวสุดท้าย น่าจะสู้ไหวอยู่ครับ โอเคครับ ชนะไปครับตอนนี้
Success equals labor
มาดูรอบที่ 13 กันดี
plus correct way plus Z.
กว่าครับ Heavy Bomber มาอีก1 ตัวครับ
Canvas,
ก็ กดรีไปครับ
launch Mark 11 armor.
Ripper ก็มาอีก1ครับ
I cut down trees and foes.
แล้วก็ขาย Heavy Bomber ไปครับซื้อเชฟดีกว่าครับ
This war song.
วันนี้น่าจะเล่น Cave Clan นะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอภาษาวิสาจนะครับ กับ God นะครับ ไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่านะครับ ดูจากลักษณะน่าจะไม่ไหวครับ ตัวสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับ แพ้ไปครับตอนนี้ ก็มาดูรอบที่ 14 กันดีกว่าครับ สกายเบเกอร์มาอีก1ตัวนะครับ ก็ลากลงมาครับ ก็รีหาครับ Lava Shaman ขึ้น2ดาวกับ Swordsman ครับ
Spin, slice, and sweat.
ก็เดี๋ยวตอนนี้เราสลับสับเปลี่ยนนะครับ ก็ Lava Shaman ไปเปลี่ยนกับ Soul Breaker แล้วกัน ครับ ตอนนี้ ไหวหรือเปล่าดูจากลักษณะเจอประสานสัตว์ป่านะครับ ไปครับตีไปเรื่อยๆครับ น่าจะสู้ไหวนะครับ ก็บินโอ้ดูจากลักษณะไม่น่าไหวแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายไหวไหมเอ่ย เอ้าชนะไปครับตอนนี้
Success equals labor
เกือบแพ้ครับเมื่อกี้
plus correct way
มาดูรอบที่ 15เลยครับไม่มีครับ
plus Z.
รีครับ ตอนนี้สกาย
Ratobots, transform and roll out.
เบเกอร์ของเราก็ขึ้น2ดาวครับ ตอนนี้ปรับตำแหน่งครับ เพื่อให้คลิปมันลุมเราก่อนนะครับ ไปครับ ดูจากลักษณะ สู้ไหวหรือเปล่าเอ่ย แต่น่าจะไหวครับ ลูกหมูครับตีไปครับ ตัวสุดท้ายครับเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
Inventing again and again.
มาดูรอบที่
Oh!
16 กันดีกว่าครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็เปิดกล่องแล้วกันครับ ตอนนี้ น่าสนใจมีอะไรมั่งเอ่ย น่าสนใจน่าจะเป็น ตัวของสร้อย ที่ปลดอาวุธนะครับ ใส่กับ Heavy Bomber ครับ โอเคครับ รอบที่ 16 ตอนนี้เท่าที่ดูภาษาของไนท์ขั้นที่2ครับ น่าจะสู้ไม่มีปัญหานะครับ ไปครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
My friend will never leave nor die.
มาดู รอบที่ 17 กันดี กว่าครับ ก็ลงเลเวลไปครับตอนนี้ เลเวล 7 ครับ ก็รี1ครั้งครับ ก็เดี๋ยวลงเชฟลงไปนะครับ เพื่อเปิดผสาน Cave Clan ขั้นที่2นะครับ 4 ตัวครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างบวกเลือดนะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอประสานมนุษย์นะครับ แล้วก็ไนท์ครับ โดนเรือชนครับ ค่อนข้างหายไปเยอะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ตัวสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
Inventing it again and again.
มาดูรอบ ที่ 18 กันดีกว่าครับ
Oh!
รอบที่ 18 God of War มาครับ
Killing can save a life.
ก็ซื้อไว้ ก่อนครับ
Trust me.
เชฟขึ้น 2 ดาวครับ
This war song needs more hell screams.
แล้วก็ลงเลเวลไปครับ ตอนนี้เน้นเลเวล 10 ครับ ตอนนี้เราได้ God 2ตัวแล้วนะครับ ฝั่งตรงข้ามตอนนี้เปิดประสานเครื่องจักรกับก็บินเหมือนเดิมครับ แล้วก็มี Hunter ครับขั้นที่1ดูจากลักษณะน่าจะสู้เราไม่ไหวครับ เพราะเรา2ดาวเยอะกว่า ตัวสุดท้าย Heavy Bomber Swordsman ปั่นครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
My friend will never leave nor die.
มาดูรอบที่ 19ดีกว่าครับ Swordsman มาอีกหนึ่งครับ
I may be little, but I can make a big difference.
แล้วก็ มีตัวพีทนะครับมา God of Light มาอีกหนึ่งครับ ตอนนี้ล็อกไว้ครับ ก็ Skull Hunter กับเชฟนะครับ ยังไม่ได้ซื้อครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอภาษานปลาขั้นที่2นะครับ พอมีวิสาเลยนะครับ แน่ใจว่าไหวหรือเปล่าครับ แต่ Swordsman ปั่นไปเรื่อยครับ เรียบร้อยครับ ตายไปแล้ว เหลือ2ตัวสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
<laughs> I'm gonna put an explosive constant here.
มาดูรอบที่ 20 กันดีกว่าครับ ก็ซื้อเชฟ กับ Skull Hunter ครับ
You can't stop the Cave Clan.
แล้วก็ลงเลเวลไปครับ ตอนนี้ลีนครั้ง Ripper ขึ้น 2ดาว
I cut down trees and
ครับตอนนี้ 2ดาวทุกตัวแล้วนะ จัดทีมนิดนึงครับ ก็ปลดอาวุธไปก่อนครับ1รอบ ตอนนี้ Lava Shaman ครับได้ของมาแล้วครับ1อย่าง ของชิ้นที่2
Success equals labor plus correct way plus Z.
โอเค มาดูครับ Swordsman ครับ
Blade Fury.
ซื้อมา 1ตัวครับ ลงเลเวลครับ ตอนนี้
I feel dizzy.
Heavy Bomber มาอีก1ก็น่าจะยังไม่ซื้อครับ ก็ลงพีทไป1ครับ ก็เปิดตอนนี้ก็น่าจะเป็นชุดเกราะครับ ก็ใส่ให้กับตัวของ Swordsman แล้วกันครับ ใส่คาถา2อันนะครับให้กับ Heavy Bomber ครับ รอบที่ 21 ครับ ฝั่งตรงข้ามเจอภาษานักเวทครับ แล้วก็ภาษาของไนท์นะครับ น่าจะไหวหรือเปล่าเอ่ย ลองดูครับ สีครับ สูสี เหลือเขาเหลือ2ตัวครับ Heavy Bomber มีก็ถือว่าสู้ไหวครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
Ending it again and again.
มาดูรอบที่ 22 ดีกว่าครับ
Oh!
เชฟขึ้น 2ดาวอีก1ตัวครับ
You're gonna get axed.
ก็รีไปครับ Skull Hunter ครับซื้อมาเก็บครับ
Hunter or hunted,
ก็ลงเลเวลไปกันครับตอนนี้
your choice.
ไปครับ รอบที่ 22 เจอประสานก็บินนะครับ แล้วก็ Hunter ครับ ดูจากลักษณะน่าจะสู้เราไม่น่าไหวนะครับ เจอพีทล็อกไว้2ตัวครับ Missile Heavy Bomber ครับ2ตัวสุดท้าย Sniper กับ Heavy Bomber ครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอน นี้
Ending it again and again.
มาดูรอบที่
Oh!
23 เลยครับอ๋อ
You can't stop the Cave Clan.
Skull Hunter ขึ้น2 ดาวครับ ตัวที่2ครับ ดีเอา Skull Hunter มาอีก1 ครับ
Let the hunt begin.
ก็ลงเลเวลไปครับตอนนี้ ไปครับ รอบที่ 23 เจอผสานกับ ปลาขั้นที่ 2 นะครับ แล้วก็มีบีทด้วยนะครับ น่าจะสู้เราไม่น่าไหวครับ ลักษณะเมดูซ่าตายไปแล้วครับ ตอนนี้ ลาวาชาแมนครับเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
Inventing and again and again.
ตอนนี้มีแพ้ไปแล้ว
Oh.
1 ทีมครับ รอบที่ 24 นะครับ ก็รีหาตัวไม่มีก็ลงเลเวลไปครับตอนนี้ ตอนนี้ลงเพิ่มน่าจะเป็น God of War ครับ เปิดภาษา God ขั้นที่ 1 ครับ ก็ตอนนี้มีก็ปินขั้นที่ 1 ด้วยนะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอภาษาไนท์ครับ ขั้นที่ 2 แล้วก็ ภาษามนุษย์ขั้นที่ 1 ครับ นักเวทขั้นที่ 1 เหมือนกัน ดูจากลักษณะ Swordman ปั่นครับ Lava Shaman เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
I'm gonna put an explosive constant here.
มาดูที่รอบที่ 25 ดีกว่า ครับ Lava Shaman ก็มาอีก 1 ตัวครับ
Earth is shaking,
ก็ลงเลเวลไป ก่อนครับตอนนี้
lava is howling.
รอบที่ 25 ก็รีไป 1 ครั้งครับ ไม่มีอะไรครับ มาดูคลิปชุดนี้จะให้ไอเทมอะไรกับเราบ้างนะครับ ตอนนี้ของเราเลือดค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะความสามารถของ เผ่า Cave Clan นะครับ หรือออกแดงของเรานะครับเรียบร้อยครับ ได้แต่ครับ
Success equals labor plus correct way
ก็แต่นี่ ใส่ให้ Skull Hunter ได้นะ
plus.
I am the god of war, boy.
ซื้อ God of War มา 1 ตัวครับ ก็รี 1 ครั้งไม่มีครับ น่าสนใจลงเลเวลไปครับ ตอนนี้เดี๋ยวเน้นเลเวล 10 ครับ เปิดไอเทมมาครับ ก็เป็น Crystal Axe แล้วกันครับ ใส่แต่ให้กับ Skull Hunter ครับ เพิ่ม damage ให้กับลูกหมูที่เสกออกมานะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอปราสาท เราเจอผสานของ เครื่องจักรนะครับ น้องแมวครับอ้าวไม่ใช่เครื่องจักรครับ เจอผสานของแมลงนะครับ ตัวสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอน นี้
Inventing and again and again. Oh!
Ripper มาครับ แต่ไม่ได้ซื้อครับ ลงเลเวลไปครับตอนนี้ ก็รีครั้งครับ ไม่มีครับ เชฟมาอีกหนึ่งครับ ก็ขาย Lava Shaman แล้วกันครับ
You're gonna get axed.
รีครั้งหนึ่ง ไม่ได้รีครับ เก็บไว้ก่อน รอบที่ 27 ครับ ตอนนี้เจอผสานของ Knight ครับ นั้นให้ Knight ขั้นที่ 2 นะครับ แล้วก็ตอนนี้เจอนักเวทขั้นที่ 1 ด้วยนะครับ ดูจากลักษณะไหวหรือเปล่าเอ่ย ดูจากลักษณะไม่น่าไหวครับ ตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับ แพ้ไปครับตอนนี้ ก็ ตอนนี้ ดูรีหาตัวครับตอนนี้
Cool, but it's mine now.
เอาเชฟ
I might be red, but I ain't shy.
ขาดอีกหนึ่งครับ รีหาครับ ตอนนี้ เงินลงช่างมันครับ ก็กดเอาแวะไอ้ก็เอา บอหายไปครับ
You can't stop the Cave Clan.
Cave Clan ขายเชฟไปครับ ก็ Swordman ไม่เอาแล้วกันครับ
I'm not a hero, but I can Bring heroes back. I'm not hero.
ลาวาชาแมนก็มาครับ ตอนนี้รอบที่ 28 ไปครับ เจอภาษาเจอภาษานักเวทครับ นักเวทกันไหนครับ ปั่นปั่นครับเรือชนแต่ไม่โดนใครครับ ไหวหรือเปล่าเอ่ย ลูกหมูครับ แก๊งลูกหมู ยิงไป2ตัวครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
I'm gonna put an explosive constant here.
มี ทีมแพ้อีกทีมนึงครับอ้าว
I'm not hero, but I can bring heroes back. I'm not hero.
ตัวพีท Cave Clan พีทนะครับ ก็ถ้าความสามารถพิเศษก็เมื่อทีมฝั่งตรงข้ามตายนะครับ
Spin, slice, and sweat.
เราสามารถเสกมาได้นะ ครับ
You're gonna get axed.
มีแพ้อีก1ทีมครับ ตอนนี้เหลือ4ทีมสุดท้ายครับ ได้เกาะมาครับ ใส่ให้กับ ตัวซอสแมนครับ มาครับ ดูเรื่อยๆครับ
I am the god of war, boy. Blade Fury.
ซอสแมนขึ้น 2ดาวครับ
Oh, I feel dizzy.
ตอนนี้เงินเหลือ 19 ครับ มาดูกันครับ ส กูฮันเตอร์ขึ้น
You can't stop the Cave Clan.
3 ดาวครับ กองทัพลูกหมูครับ ตอนนี้สลับตำแหน่งนิดนึงครับ ตอนนี้ครับ เราเจอกับประสานของสปิริตครับ เวลาเราตีก็จะกลายเป็นหินครับ ดูจากลักษณะไม่ไหวครับ เรียบร้อยครับ แพ้ไปครับตอนนี้ เขามีไอเทมดูดเลือดครับ เราสู้ไม่ไหวครับ ก็เจอคลิปรอบที่30ครับ มีไข่อีกหนึ่งครับ
I am inevitable.
เก็บไว้ก่อนครับ
Time for a miracle.
ตอนนี้ ไปครับ คลิปชุดที่30ครับ จะให้ไอเทมอะไรกับเรานะครับ มารอดูกันดีกว่าครับ ไปครับ แก๊งลูกหมู เสกลูกหมูเลยครับ ตอนนี้ก๊อตยังไม่3นะครับ ก็เลยยังเสกลูกหมูไม่รัวครับ
Success equals labor plus correct way
โอเคครับ มาดูไ อเทมกันดีกว่าครับ
Time for a miracle.
ไม่มีอะไรเลย ตอนนี้ไม่มีอะไรครับ ตอนนี้เปิดไอเทมดีกว่าครับ ตอนนี้รอยประทับศักดิ์สิทธิ์ครับ เพิ่มเป็นภาษานของก๊อตนะครับ ก็ใส่ไอเทมให้กับสกูฮันเตอร์นะครับ ตอนนี้สกูฮันเตอร์ยังมีไม่เยอะครับ
I might be red, but I ain't shy.
ก็ เปลี่ยนตัวแล้วกันครับ ตอนนี้ไปครับ ฝั่งตรงข้ามผสานเวทนักเวทครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ลูกหมูเสกได้เรื่อยๆครับ 2ตัวครับ damage เราค่อนข้างเยอะครับ นี่ครับ ลูกหมู นี่ลูกหมูมาเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
Success equals labor plus correct way plus Z. Ladies and gentlemen, my personal showtime.
ไปครับ ตัววิสาดของก๊อตมาอีกหนึ่งนะเมื่อกี้ ก็เป็น2ดาวครับ ตอนนี้3ดาวเจอ3ดาวครับ ตอนนี้4ทีมสุดท้ายไม่ยอมกันเลยครับ ไหวหรือเปล่าแต่ลูกหมูเราเต็มเลยครับ แก๊งลูกหมูครับปั่นไปเรื่อยๆครับ เรียบร้อยครับชนะไปครับตอน นี้
I'm gonna put an explosive
ก็แพ้ไปเลยนะครับ
here.
ลูกหมูเราเยอะเกินนะครับ ยิ่งเสกเยอะยิ่งได้เยอะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยว ตอนนี้ เราเอา Ripper ออกนะครับ ก็ตอนนี้ใส่ไอเทมให้กับ ตัว Skull Hunter แล้วกันครับ ตอนนี้เน้นลูกหมูครับหัวหน้าลูกหมูมาแล้วครับ พร้อมครับพร้อม ก็ใส่ให้ Swordsman ไปแล้วกันครับตอนนี้เหลือทีมสุดท้ายครับ ดูจากลักษณะครับแก๊งลูกหมู2ตัว3ตัวครับ นะครับ ไหวหรือเปล่าดูจากลักษณะไม่น่าจะไหวนะครับ เรียบร้อยครับแพ้ไปครับตานี้ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนนิดนึงครับ Swordsman ขาดอีกหนึ่งครับจะขึ้น เอามาพอดีครับขึ้น Swordsman 3ดาวครับตอนนี้
I feel dizzy.
ก็เดี๋ยวขยับตำแหน่งดีกว่าครับดูจากลักษณะแล้ว ก็เอา Skull Hunter สลับกับเชฟนะครับ ก็คือไปดักตีเขาครับ ตอนนี้ ก็ใส่ไอเทมเปลี่ยนไอเทมใหม่นะครับ แต่ Skull Hunter เหมือนเดิมครับ เน้นตีครับ เมื่อกี้เราโดน ซูมยิงนะครับจากปีศาจครับ ไปครับแต่ลูกหมูเรามา2ตัว Swordsman เราไปปั่นฝั่งนู้นครับ เหลือ2ตัวสุดท้ายครับ ไหวไหมลูกหมูมาอีกหนึ่งครับเป็น3ครับ ตัวสุดท้าย เรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
Again and again.
โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด
Oh!
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องเรา BlackMeetChannel ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณครับ